ยะตีมทีวี สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم ครับท่านพี่น้องครับ เมื่อครั้งที่แล้ว ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับสุเราะห์ฟาติฮะห์นะครับอายะห์ที่สองของสุเราะห์ฟาติฮะห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับดังที่ได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่า อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนี่ อายะห์นี้นะครับอักษรไหนเป็นอักษรที่ไม่แน่นอน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอักษรที่แน่นอนนั้นจะมีมากนะครับอักษรที่ไม่แน่นอนนั้นมันมีน้อยอ้าวท่านผู้ฟังครับลองสังเกตดูนะครับตั้งแต่อัลฮัมดุ นี่คำที่หนึ่ง อัลฮัมดุ จะเห็นนะครับว่านี่เป็นเป็นเป็นฮัมซะวะซอน ฮัมซะวะซอนเนี่ยมันจะต่างกับฮัมซะกอเตาะอยู่นิดนึงนะครับท่านพี่น้องครับ ถ้าฮัมซะวะซอนเนี่ยมันจะมีหัวเล็กๆอยู่ข้างบนอลิฟนะครับถ้าหากว่าอ่านต่อเชื่อมประโยคอลิฟตัวนี้ไม่มีบทบาทนะครับไม่ทำหน้าที่แต่เวลาเขียนมีนะครับเช่นอัลฮัมดุเนี่ยอลิฟตัวนี้เขาเรียกเป็นฮัมซะวะซอนนะครับลามนี่ถึงแม้ว่าจะมีสระสุกูลหรือจะมีสระชัดดะก็ตามถือว่าเป็นลามที่มีฐานเกิดที่แน่นอน อัลฮัมดุนะครับอัลฮัมดุนี่ก็เป็นฐานเกิดที่แน่นอน ฮานี่นะครับฐานเกิดแน่นอนท่านพี่น้องลองเช็คดูที่ว่าฮามีฐานเกิดจากที่ไหนมีมเนี่ยถึงแม้จะมีสระสุกูลหรือว่าสระมาตีหรือสระตายก็ตามนะครับท่านพี่น้องครับเวลาอ่านเนี่ย อัลฮัมดุมีมตัวนี้มีมีบทบาทนะครับเป็นฐานเกิดที่แน่นอนดันเกิดที่ไหนครับว่ามาแล้วดันนี้ฐานเกิดที่ไหน เกิดจากปลายลิ้นจดเลยโคนฟันข้างหน้าด้านบนนะครับฟันหน้าข้างบนนะครับลิ้นลานี่ลามสองตัวเนี่ย ฐานเกิดที่แน่นอนฮารอก็ดีบาก็ดีนี่อลิฟตัวนี้อีกเช่นเดียวกันเป็นฐานเกิดอลิฟตัวนี้ครับเป็นฮัมซะวะซ้อน จะเห็นว่ามีมีมีหัวหยักหน่อยหนึ่งข้างบนนะครับเป็นตัวเป็นหัวซอดนะครับเวลาอ่านไม่มีบทบาทแต่เวลาเวลาเขียนมีบทบาทนะครับร็อบบิลอา จะเห็นว่าถ้ากุรอานพิมพ์ซาอุดีนั้นอลิฟเนี่ยจะมีและอีนี่มีสระฟัตฮะด้วยมีหมัดฟัตฮะด้วยนะครับอาละมีน จะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนครับท่านพี่น้องครับ สรุปแล้วนะครับอักษรที่มีฐานเกิด ที่ไม่แน่นอนนั้นก็คือมีตัวยาตัวเดียวนะครับ ส่วนอาลีฟจะเป็นฮัมซะวะซอนเนี่ยฮัมซะวะซอนนี่ก็ไม่ได้จัดอยู่ไม่ได้จัดอยู่ในเป็นอักษรที่ ไม่แน่นอนนะครับอักษรที่มีฐานเกิดที่ไม่แน่นอนคือตัวอาลิฟนี่ กับตัวยานะครับในอายะที่หนึ่ง อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแต่เวลาอ่านอยู่นะครับตัวท้ายนูนที่มีสระฟัตฮะหรือสระดะตะหรือสระอา เวลาหยุดนั้นต้องมีเลย นูนนี้ต้องมีสระสุกูนนะครับท่านพี่น้องครับ อายะที่สามในสุเราะห์ฟาติฮะห์นะครับ อัลเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับท่านพี่น้องจะเห็นนะครับว่านี่อลิฟ ใช่ไหมที่แน่นอนเลยตัวที่มีฐานเกิดที่ไม่แน่นอนคือตัวยา จะเห็นว่าหมัดฟัตฮะนะครับหมัดฟัตฮะนี่แทนจากอักษรอลิฟ มาลิกิยามิดดีนี่ นี่มาอลิฟตกหลังนี่นะครับเป็นอักษรที่ไม่แน่นอน ยาวนะครับท่านพี่น้องครับ ยาวเนี่ยยาจะเป็นอักษรมัด ต่างกันนิดนึงครับยาที่เป็นอักษรมัด ก่อนยามีสระดอมมะยามีสระสุกูลถ้ายาเป็นอักษรลีนก่อนยามีสระฟัตฮะนะครับนี่ยาวนี่เป็นอักษรลีนอ่านลักษณะแบบนุ่มนวลนะครับมาลิกิยามิดดีนนี่อักษรที่ไม่แน่นอนคือตัวมาตัวอลิฟนะครับตกหลังจากมีมและก็ตัวยานี้เป็นฐานเกิดที่ไม่แน่นอนจะแยกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่า อักษรใดที่มีฐานเกิดไม่แน่นอนต้องอาศัยตัวอื่นเอาอย่างมาเนี่ยท่านพี่น้องจะเห็นว่าฐานเกิดไม่แน่นอนได้อย่างไรถ้าหากว่าไม่มีมีมาผสมเนี่ยจะอ่านมาไม่ได้มีมาอลิฟมานะครับ อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนนะครับนี่จะเห็นแล้วว่าอาลิฟผมนำเสนอมาแล้วนะครับว่าถ้าอาลิฟมีสระอาลิฟที่มีสระมีตัวฮัมซะอยู่ข้างล่างฮัมซะตัวนี้ก็คือหัวอีนั่นเองนะครับเนี่ย นะครับอยู่มีสระข้างล่าง บ่งบอกว่าถ้าหากว่าฮัมซะอยู่ใต้อาลิฟนี้บ่งบอกว่าใต้ฮัมซะนี้ต้องมี สระกัสเราะห์หรือสระกัสเราะห์ไตแน่นอนหรือสระอีหรือสระบวะนะครับ อี ยานี่อลิฟตัวนี้ฐานเกิดที่ไม่แน่นอน นะครับกะนะบูดู อีเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสระสุกูลก็แล้วแต่ฐานเกิดที่แน่นอนนะบูดูวะอียานี่เช่นเดียวกันนะครับวะอียากะ นัสตะไอโน ถึงแม้ว่าซีนจะมีสระสุกูลหรือสระมาตีหรือสระตายก็ตามนะครับเป็นฐานเกิดที่แน่นอน นะครับนัสตาไอโนฐานเกิดที่ไม่แน่นอนนะครับในในอายะนี้นะครับ อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนหนึ่งตัวอลิฟหลังจากยา นะครับสองอลิฟหลังจากยา แล้วก็สามคือตัวนูนนอกนั้นเป็นฐานเกิดที่แน่นอนหมดวาวนะครับถ้าพี่น้องจะเห็นว่าวาววาวตัวนี้คือตัวว่า กับวาวตัวย่าตัวยาวนี้ต่างกันนะครับท่านพี่น้องครับวาวตัวนี้เป็นอักษรที่มีฐานเกิดที่ไม่แน่นอนเพราะต้องอาศัยตัวยานี้เป็นอักษรลีนวาวตัวนี้มีฐานเกิดที่แน่นอนเพราะเกิดจากริมฝีปากนะครับ อิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม นะครับอีนี่นะครับอาลีฟที่มีฮัมซะห์อยู่ข้างล่างท่านพี่น้องครับถ้าหากว่าเราอ่านกุรอาน พิมพ์แถบตะวันออกกลางจะสังเกตได้ง่ายจะเป็นฮัมซะห์ ฮัมซะห์กอตะหรือฮัมซะห์วะซอนแยกต่างตรงที่ฮัมซะห์นะครับ อีนี่ฮานี่ฮาใหญ่นะครับท่านพี่น้องมีฐานเกิดจากส่วนลึกของลำคอคู่กับตัว ฮัมซะห์อีดีนัสนี่นาตัวนี้เป็นฐานเกิดที่ไม่แน่นอนอีดีนัสซีรอนะครับซอดนี่มีฐานเกิดจากปลายลิ้นไปจรดระหว่างฟันบนกับฟันล่างเอาฟันบนกับฟันล่างมาจดกันและเอาลิ้นไปอัดแล้วก็เปล่งเสียงออกมาก่อนตัวอักษรนะครับลิ้นต้องยกโคนลิ้นต้องยกสองข้างลิ้นต้องยกแล้วก็ปลายลิ้นห่อซอดฟัตฮะซอซอดกัสรอซีซอดดอมมะซู อิดีนัสซีรอนี่นานี่อลิฟฐานเกิดที่ไม่แน่นอนและก็รอนี่ฐานเกิดไม่แน่นอนตอลมุสตะกีมา นี่ตัวยาฐานเกิดที่ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะแยกได้อย่างแน่นอนเลยว่าอักษรใดมีฐานเกิดที่ไหนและฐานเกิดที่ ตายโดยบริสุทธิ์หรือว่าตายโดยที่ถูกอื่นเข้ามาผสม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน นะครับอายะนี้จะเห็นนะครับฐานเกิดที่ไม่แน่นอนอลิฟหลังจากซอด ซีนะครับตัวยา ยานะครับฐานเกิดที่ไม่แน่นอนเพราะนี่ต้อง อาศัยตัวสระกัสรอที่ซัน อันอัมตะนี่อลิฟตัวนี้เป็นฮัมซะห์นะครับมีฐานเกิดจากส่วนลึกของลำคอนะครับอันอัมจะแยกเลยนะครับว่าไอน์มีฐานเกิดจากส่วนกลางของลำคอนะครับท่านพี่น้องฮัมซะห์มีฐานเกิดจากส่วนลึกของลำคอฮัมซะห์ฟัตฮะ อา ไอน์ฟัตฮะอานี่คือความแตกต่างอันอัมตะอะลัยฮิมนี่ยามีเครื่องหมายสุกูลก่อนยามีสระฟัตฮะยาตัวนี้มีฐานเกิดที่ไม่แน่นอน เกยยานี้ก็มีฐานเกิดที่ไม่แน่นอนเป็นอักษรลีนะครับอันลักษณะแบบนุ่มนวลนะครับเกยรินนะครับมักบูนวาวนี่ฐานเกิดที่ไม่แน่นอน อาลัยยาก็มีฐานเกิดที่ไม่แน่นอนนะครับอะลัยฮิมวะลัดฎอลีนนี่อลิฟตัวนี้นะครับอลิฟหลังจากตัวลามอลิฟตัวนี้ไม่ใช่นะครับแล้วก็อลิฟหลังจากตัวดอทแล้วก็ยาที่มีสระสุกูลนี่ก่อนยามีสระกัสเราะห์ยาตัวนี้เป็นอักษรลีนครับท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องจะแยกแยะได้เลยว่า ในซูเราะห์ฟาติฮะห์ที่เราอ่านอยู่อยู่ทุกวันเนี่ยเราก็สามารถได้เลยแยกเลยได้นะว่าต่อจากนี้ไป อักษรตัวเนี่ยจะมี สระอะไรอ่านแบบได้ ตัวของมันเองหรืออาศัยตัวอื่นผสมนะครับท่านพี่น้องครับนี่ก็คือสรุปตั้งแต่ซูเราะห์ฟาติฮะห์มานะครับตั้งแต่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมถึงวะลัดฎอลีนอามีน หวังว่าท่านพี่น้องคงแยกได้นะครับว่าอักษรใดมีฐานเกิดจากที่ไหน ลำคอ ลิ้น แล้วก็ริมฝีปากฐานเกิดที่ไม่แน่นอนแล้วก็ฐานเกิดที่แน่นอน นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ นะครับหวังว่าท่านพี่น้องแยกได้แล้วแล้วก็อ่านฟาติฮะห์ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ในครั้งต่อๆไปเราก็จะพูดถึงเรื่องสระเมื่ออักษรนี้มีสระนี้จะอ่านอย่างไรจะอ่านเสียงสูงหรือเสียงต่ำหรือเสียงบางอย่างไรก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในครั้งต่อๆไปหวังว่าเราก็คงได้พบกันอีกนะครับสำหรับในครั้งนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.